ฝากติดตามเฟซด้วยนะครับ เฟซจริงนะครับ จะมีผู้ติดตาม หนึ่งแสนสองหมื่น ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เฟซปลอมระบาดเยอะมากนะครับ แล้วก็พี่ท่านใดนะครับ ถ้าจะส่งรูปพระมาทางไลน์นะครับ ผมก็ทำแพลตฟอร์มนะครับ เนี่ยครับ ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเสร็จนะครับ พี่แอดเสร็จส่งรูปพระมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องถามว่ารับเช่าไหมหรือว่าผมจะปล่อยพระไหมอะไรนะครับ ส่งรูปมาแล้วก็ผมดูนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมจะวงกลับไปนะครับ แล้วก็สอบถามราคานะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันที่งานประกวดนะครับ งานยิ่งใหญ่เลยนะครับ ก็งานศูนย์ราชการนะครับตามมาดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ คนเยอะบ้างแล้ว พี่ติ๊กสวัสดีครับพี่บอยสวัสดี
ดี
สวัสดีครับ เหรียญไอ้นี่โสธรเท่าไหร่พี่นี่
เหรียญโสธรเหรอเอา สามพัน
สามพัน
ตุ๊กตาตุ๊กตาใหญ่ ตุ๊กตาใหญ่
ยี่ห้าได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
ยี่ห้าและไอ้พ่อกันเนี่ยครับพี่
พ่อกันเอาพันห้า
เท่าไหร่ครับสองพันนะ
พันห้า
อ๋อตกใจเนี่ยว่าสองพันห้าไม่มีนี่ด้วยนะ
เออมัน
เจาะรูอีกเหรอ
เออ
ขอสวดหน่อยนะพี่พันพันห้าเอ้ยพันพันหนึ่ง
ได้ ได้พันสอง
พันสองอ่ะได้พี่
อ่า
อันนี้ยี่ห้าใช่ไหม
เออ
อันนี้เท่าไหร่นะ
พันสอง
พันสองอ่าสามเจ็ดเดี๋ยวนะ อ่ะพี่
พอน
ทอนสามร้อย
มีมี
ไม่มีเลย สแกนสแกน
นุ่ม
ขอบคุณมากครับพี่บอยพี่ติ๊กพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะพี่
ครับพี่ครับผม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวโทษที พอดีแกบอกอันไหนวะ
โทษนะครับพี่
เดี๋ยวดูเลยดูเลย ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะคุยเองเลยดีกว่าถ่าย เขาบอกขอสองพันไม่ได้
ฮัลโหลครับ
คุยเองเลย
ครับพี่ พี่ผมก็ต่อเขาสิบห้าแล้วพอนั้นไปได้มาบอก ได้ไหมล่ะพี่ อ่าได้ได้อ่าพี่ครับผมครับ
อ่าโอเคโอเคตามนั้นตามนั้นฮัลโหลโอเคโอเคพี่ เอาเขียนไปดิ
ครับ ได้
อ่ะโอเค
เฮงๆครับพี่ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
FC ครับขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผมพี่
แต่พี่ ผ่าตัดหายแล้วครับ
ดีขึ้นแล้วผม
ดีกันแล้วโอเค
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่หายไวๆครับหายไวๆแข็งแรงไวๆครับ
เฮงๆครับผม ครับครับครับเช่นกันสุขภาพแข็งแรงครับผม
ขอบคุณครับ
วัดทองมีมั้งไหม นางสาวเท่าไหร่ครับ
หมื่นพันมี certificate ใบกันยุกยิก
ไอ้ต้าไอ้ต้าเมียสองคนเลยวะเนี่ย
เก้าพันแล้วกัน เก้าพันขาด ไอ้นี่หมื่นได้ไหมล่ะ ได้ไหม
หมื่นห้าร้อยแล้วกัน
หรอ
ไม่แพง
มันจะมี ไอ้นี่นิดนึงไง
เออแต่ก็น่ารักเรียบร้อยดีแล้ว
หมื่นห้าร้อยอ่ะอุดหนุนนะ
แล้วพ่อพักนี่ล่ะ
โอ้โห ขายยากพ่อพัก เรียบร้อยครับ นี่ซื้อพร้อมไอ้นี่ให้ด้วยเลยนะ
ดูแลทุกระดับดูแลทุกระดับเออ
นี่ก็ได้ครับ
นี่แล้วก็นี่นี่ แล้วก็มีพ่ออีปิดตา
อย่างพระครูสอนเท่าไหร่ครับเนี่ย
คู่ได้ไหมพี่หรือว่า
อันเนี้ย
อันนี้อันนี้เดียวแล้ว
ใช่
สองพันห้าได้ไหมครับพี่
แล้วนี่ครับ
อันนี้สักสี่พันได้ไหมครับ ตัวเลขพี่
สามติดครับผม
สามสองแล้วกันน้องซื้อมาสามสิบ
ได้
แต่ไม่มีถุงพี่เพื่อกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม
อันนี้ไม่มีอะไรนะพี่เนาะ
ไม่
ส่วนพอเล่นหน่อยพี่ศูนย์แปด
ขายยากอะตอนนี้
แล้วอันเนี้ยพี่อันเนี้ย
อันนี้ยี่สิบได้ปะ ผมชอบฟอร์มนี้อ่ะ
ยี่ยี่ห้าได้
อืม ไว้ก่อนก็ได้
ขอขออีกหน่อย
ไม่เป็นไร
มันไม่ได้กำไรอ่ะ
ครับไม่เป็นไร
ยี่ยี่สองได้ไหม
มันก็ไม่ได้ขายง่ายอ่ะตอนนี้
ยี่สิบเอ็ดแล้วกัน
อ่ายี่สิบเอ็ดกับอันนี้อะไร
สามสอง
เป็นสี่สี่สิบสามใช่ใช่ไหม
อ่าครับ
สี่สิบสามป่ะ
เดี๋ยวกันนะอันนี้สามสองกับยี่สิบเอ็ด
อ๋อเดี๋ยว
ก็เป็น
ห้าสิบห้าสิบสามเออสับสนโทษดีเพราะอันนี้อันนี้ยี่สิบเอ็ด
ห้าสิบสาม ไม่เป็นไร
สามสองห้าสิบสาม
ครับ
ไม่มีถุงเนาะสวัสดีครับผม
เดี๋ยวกันผมแกะให้พี่ดูก่อน
พ่อโมเท่าไหร่ครับ
พ่อโมสี่พันได้ไหมครับ
ดูหน้ามันจะไม่ได้ ไม่ได้หน้ามันหน้ามันไอ้นี่ไป
ตัวเลขพี่ตัวเลขพี่
เกรงใจ
ลองดูพี่ อันเนี้ย ตัวเลขอะพี่
อันนี้ยังอยู่เยอะดิ
เออไม่แพงอยากขายอยากขายพี่คนเดียวเลย
เท่าไหร่
หนึ่งพันได้ไหมครับ
เจ็ดร้อย
อ่าได้
ห้าสิบสามเป็นหกพันใช่ไหมอ่า
โอเค แล้วนี่ซื้อเท่าไหร่พี่
โอ้หน้ามันโดนนะเนี่ย
นึกถึงพี่เลยตรงเนี้ย
เข้าใจครับผม
เดินซื้อเมื่อเช้า
ไม่ได้ไม่ว่ากันนะยี่ห้า
ครับ ยี่ห้าเดี๋ยวนะผมซื้อมาเท่าไหร่วะ ยี่สิบเจ็ดได้ไหมพี่
อ่าได้ได้
เจ็ดนะอันนี้ก็เป็น
อันนี้หกอันนี้เท่าไหร่นะ
หกพัน
หกพันเป็นแปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดเดี๋ยวกันนะพี่
ก็มีมีเท่านี้เนาะ
ยังไม่ได้นะพี่นะฝากบังเลยว่า พ่อโบยอันนี้เหรียญพี่ เดี๋ยวถุงผมออกแล้วพี่จะถุงใส่ไปก็ได้
พ่อโบยนี่อะไรครับ
พันสองได้ไหมครับ ตัวเลขพี่
แปดร้อยครับผม
ขายครับพี่อยากขายเมื่อกี้อะไรแล้วผมลืมแล้ว
เป็นมา
หก หกพันกับสองพัน
แปดสิบแปดสิบเจ็ด อ่ารวมเลยแปดสิบเจ็ดแล้วก็พ่อโบย
แปดสิบเจ็ด
แปดร้อย
บวกแปดร้อย
เก้าสิบเท่าไหร่
เป็นเก้าพันห้าพี่
เก้าห้า
อันนี้เป็นพ่อเกิดกับพ่ออีอะพี่ อ่ะพี่ดูนี่ก่อนอันนี้อันนี้
นี่พอเกิด
อันนี้พ่ออี คู่ยี่สิบสองได้พี่
เท่าไหร่นะ
คู่ยี่สิบสองได้ไหม
ไม่ได้ พอเกิดตอนนี้ผมเดินซื้ออยู่หกร้อยเจ็ดร้อย
ได้เท่าไหร่พี่อันนี้
เดี๋ยวนะ คู่คู่พันเจ็ดแล้วกัน
โอเคพี่ เมื่อกี้มันเท่าไหร่บ้างนะพี่นะ
พันเจ็ดเนี่ย อันนี้อันนี้รวมรวมนี่ไปแล้วไงใช่ไหม
ครับผม รวม
ก็รวมอีกพันเจ็ด
โอเค
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย
ครับผม
โอเคนะ อ่ะสองหนึ่งพันสองร้อย
ครับผม นี่หมอบอกกี่วันพักฟื้นนะพี่
อ่าใส่ใส่ใส่พวกนี้ประมาณ ใส่พวกนี้ประมาณสองสามอาทิตย์
นี่ใส่เพิ่งจะใส่ได้ไม่นานพี่
อ่ะหนึ่งหมื่นครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวเดินนอน
ครับ ได้ครับ
ยังไงครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เท่าไหร่พี่
สี่พันห้าเลยพี่
ไม่น่าจะไม่ไหวขอชมขอชมสภาพหน่อยครับผม พี่แป๊ะสวัสดีพี่ลุยพี่ สามสิบได้ไหม
สามห้าแล้วกันพี่ มีคนต่อสามสิบหลายคนแล้วผมซื้อมาสามสิบกว่า
ใกล้ใกล้เคียง ดูนี่หน่อยครับ
ได้
อย่างนี้อะไรครับ
สองพันห้าเลยพี่
อ๋อสองพันห้า
มันสำเร็จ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 
ออกสำริดใช่
มันมาด้วยกันเลยนี่เป็นงู
อันนี้สิบเจ็ดได้ไหมครับ
เอายี่สิบได้ไหมพี่
อันนี้สิบเจ็ดอันนี้อันนี้สามสามแล้วกัน
สามสามกับสิบเจ็ด
สิบเจ็ดห้าสิบ ใช่ไหมนะ ครับพี่
เฮ้ย
เฮงๆครับผมผมครับ
พี่ขอดูอันนี้
สวัสดีพี่สวัสดีครับผม ได้หลายชิ้นแล้ว
มีมีเศษไหม
โทษนะพี่นะ อย่างนี้ไหนครับพี่ แปดพัน
พี่โอนให้ผมได้ไหม โอนให้ผมได้ปะ
ได้ใหญ่ด้วยนะ
ช่วยซื้อกันหน่อยแต่จะรีบกลับไปเลี้ยงลูก
งั้นจะรีบกลับไปเลี้ยงลูกเหรอพี่ ห้าสิบใช่ไหมพี่
ขออีกห้าร้อย
เพื่อเพื่อจังหวะเพื่อจังหวะน้อง แต่ดูง่าย
ราคาต่อรอง
อันนี้ห้าสิบอันนี้สี่สิบห้าพี่ จัดไปนะ
พี่หนูว่าเนี่ยของผมอ่ะ
แต่ที่บอกง่ายต้องชม
ผมอ่ะ
แต่มันไม่ออกเกี่ยวไงพี่
ถนัดวาลาด
เก้าพันห้าเรียบร้อยครับพี่ ไปขยับหน่อยเดียวพี่ไม่เยอะแล้วพี่ชั่วโมงนี้ ยังดีได้พิมพ์ใหญ่ อ้าวสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวัดนก เท่าไหร่พี่
ห้าพันครับพี่
โอนเลย
สามสิบห้าได้ไหมพี่
สี่พันได้ไหมพี่
ใกล้ๆเคียงน้องพี่
น่ารักนะเนี่ย
ขอดูสภาพหน่อยพี่ครับผม
หลังเป็นไงบ้างคะเนี่ย
ก็ ใส่อย่างเงี้ยประมาณสักสองสามอาทิตย์อะพี่เวลายืนเวลาเดินแต่ถ้า
เพื่อให้ กระดูกมันตรง
ให้ให้มันตรงครับพี่ เหมือนให้ให้มันประคองครับพี่
แล้วหมอว่าห้ามเดินเยอะป่ะเนี่ย
ก็เดี๋ยวพอเดินแป๊บหนึ่งเราก็ไปนั่งอะไรเงี้ยครับพี่ครับผม สามเจ็ดแล้วกันพี่ จัดไปใช่ไหมพี่
จัดไปสาดเกี่ยวเข้ามา <laughs> บอกหันหลังอยู่นานน้ำร้อนตรงนี้แล้ว
ครับ ครับพี่ ครับพี่ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับ
ครับโชคดีนะพี่เฮงๆครับผมสุขภาพแข็งแรงครับพี่ครับผมเช่นกันครับ นะครับ
พี่ผมขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ครับ
ใส่ไอแมนด้วย พี่ฟังให้ คุณ
นี่ครับ ครับ
ครับพี่
ครับเฮงๆครับผม
ครับพี่
เนี่ยทำคอนเทนต์บ่อยๆเนี่ยพวกเนี้ยนะเนี่ยฮะ อ่ะพี่สวัสดีเฮงๆครับผม ครับ
เรียกนิดเดียว
สวัสดีครับ
สิบสาม
อะไรนะ
พันสาม
พันสามไม่รอดเลยดิเพราะเกิด
ได้เลย
เมื่อกี้ซื้อมาองค์เจ็ดร้อยเองเพราะเกิดครับผม
พ่อหยีป่ะพี่
เพราะเกิด
พ่อเกิดเหรอ อ๋อเลข
ใช่ถ้าถ้าพ่ออีมันดู
ได้เท่าไหร่พี่
มันหลักร้อย ผมเดินซื้อหลักร้อยเองเพราะเกิดอ่ะ
เท่าไหร่พี่
เจ็ดร้อยครับผม
แปดร้อยกันพี่
ฮะ
แปดร้อย แปดร้อย
แปดร้อย
นึกถึงพี่เลยเนี่ย
ครับผมครับ
พอนะพอนะ
เพียบสวัสดีครับ สวัสดีครับ เพราะเพราะอะไรเพราะใหญ่ เท่าไหร่ครับ
เอาพันสอง
ขอดูหน่อยครับผม อ๋อ อันนี้แปดได้ไหมเข่ามันโดนหน่อย
ได้พัน
พันหนึ่ง เนี่ย
พันห้า
ขอดูหน่อยครับ อันนี้พันได้ไหมครับ อันนี้พันหนึ่งพันเนาะ
นี่ไหม
อะไรครับ
สามร้อย หกร้อยนอง
ปกวัดอนงนะ ไหนลองดูแล้วไอ้นี่อะไรนี่
อันเอา
พระชัย ไหนได้หยิบคู่นี้มาดูหน่อยครับผม
คู่นี้เอาเจ็ดร้อยคู่นี้
คู่นี้เจ็ดร้อย พี่อู๊ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮงๆครับพี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คู่นี้เจ็ดร้อยเนาะ เฮงๆครับพี่ แจ็ค และไอ้พ่อขอมนี่แพงไหม
เอาได้สามร้อย
ขอดูหน่อยครับผม อย่างเงี้ยกำไรสองร้อยสามร้อยง่ายดิ
แต่เมื่อเช้านี่ขายเพราะของมันเป็นเพราะเตียงจำผิดมันมีสององค์คู่กันขายเพราะขายเพราะเตียงไปห้าร้อยสามร้อย
อ๋อขายเป็นพ่อขอมไป
จำผิด
นี่สามร้อย
ไม่ทันเลยอะเมื่อเช้าอะ
แล้วก็ ไอ้ สี่มุมเมืองอ่ะ
เอาพันห้า
ขอดูดูดู อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สิบสองแล้วกัน
เอาสิบสาม
ก็อันนี้อันนี้ไม่ต่ออันนี้สามร้อยอันนี้สิบสองเป็นสิบห้า นะ มันผิวมันแบบไอ้นี่ไงสองสี่หน่อย
ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยป่ะ
เอาเอาเอา
เจ็ดร้อย
อันนี้สิบห้า
อันนี้อันนี้เจ็ดร้อย
อันนี้เจ็ดร้อย ใส่ถุง
เอาห้าร้อย
ก็โตเหรอเนี่ยไหนต้องดูหน่อย สี่ร้อยไม่ได้เหรอ ฮะ
ห้าร้อยก็ได้
ห้าร้อย ไม่รู้จะย้ายกุฏิไปอยู่กับของผมหรือเปล่า ครับ ครับผมครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ต้องต้องต้องฟังราคาพี่
ต้องฟังราคาเอาหน้ามุนกลับบ้านไปจ้ะ
เป็นไร
หืม
ยังไม่โดน
หน้าไม่โดน
พอแล้วสิได้บ้านแล้ว
ยี่หกบาท
ฮะ
ยี่หก
พอแล้ว
โอเค
ต้องฟังราคาก่อนพี่สวัสดีครับ ราคาเท่าไหร่บ้างพี่
คู่นี้สิบห้าไหวไหม
ไม่ไหว
ทำไม โอ้เจ้ากรมบอกไม่ไหว
ไม่ไหว
สิบสองไป จริงอ่ะ
จริงๆก็คือฟอร์มเนี้ยฟอร์มเนี้ยวันนั้นผมขายไปในไลฟ์อาจจะประมาณห้าพันสี่พันหกพันแล้วแต่จังหวะนะพี่นะ
แต่นี่เนี่ยมนมนอ่ะ
อันนี้ อันนี้มนพี่
อ่าสิบสองไม่ไหวคู่นี้
ไม่ไหวพี่
เหรอ
เก้าสิบได้ไหมพี่
สิบกับห้าร้อย
ฮะ
ขาดละสิบกับห้าร้อย
เหรอ
ได้ไหม สิบกับห้าร้อย
โอ้ย
หน้าพี่อ่ะเฮ้ยพี่
ฮะ
สิบกับห้าร้อยนำหมื่นห้าร้อย ถ้าพี่ว่าพี่ขายเองสบายใจสุดไม่อยากขายคนอื่นเองก็ยังเอาไป
หมื่น
หลังเป็นไงบ้างอ่ะหลังไม่ดีเหรอ ล้มมาเหรอ
ฮะ
หลังล้มมาเหรอ
ผ้าผ้าหลังพี่ไอ้หมอนรอง อันนี้เท่ากับนี่
รู้กันได้
เดี๋ยวนะพี่นะ หมื่นห้าร้อยเดี๋ยวผมคำนวณแป๊บหนึ่ง
ได้น้องได้เลย
สี่สิบห้า ห้า ก็ใกล้เคียงไม่เป็นไรอุดหนุนกันพี่
โอเคขอบคุณครับคุณน้อง
อุดหนุนไม่อุดหนุนพี่ไปอุดหนุนใครใช่ไหม
ได้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ของผมเป็นหมื่นห้าร้อยเนาะพี่เนาะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมโอนให้ครับพี่
โอเค พี่ไทยหน่อยน้องรักนานอุดหนุนที นานเจอกันที
อ่า
ขอบคุณครับเฮงๆครับ
ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอนก่อน เดี๋ยวลืมโอนไม่หรอก
ได้ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ได้ครับพี่แป๊บ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับพี่เองไงครับผม เรียบร้อยครับพี่
โอเค
ขอบคุณมากครับพี่โต้ง
อาจารย์ไปสวนสักแวบให้สะดุ้งหน่อย แต่มันเดิมมันก็สวยดีอาจารย์
ครับพี่
แต่ห่วงมันหายไปหน่อยอาจารย์
เดี๋ยวไประบายที่บ้านก่อนพี่
สวนนักคำสิโหให้รู้สึกแบบชื่นใจหน่อย
ครับ อยู่อยู่ที่บ้านอยู่หลายคู่อยู่
เอาไปคู่ไงอาจารย์
<laughs> อย่างนี้อะไรพี่
เอาสองพันห้าอาจารย์
สำนักไหน สิบห้าได้ไหมพี่
ยี่สิบ
อืม
สิบเจ็ด
ไม่เป็นไรพี่
อาจารย์มาแข่งเลยอ่ะ
แข็งพี่ชั่วโมงนี้
สิบหกอ่ะขออีกร้อย
ไม่ผมอยู่เยอะจริงๆพี่ผมอยู่เยอะพระพวกนี้
เหรอ ขายให้อาจารย์ดิมันต้องได้กันหน่อยดิ
ต้องได้บ้างใช่ไหมพี่ผมไปเปิดอะไรยี่สิบสองยี่สิบสามพวกก็ขอบคุณแล้วพี่ ต้องรอเจอเนื้อคู่ ขอบคุณมากครับพี่ผมกับผม
อยู่
ชัยโย
โอ้โหดูดิพี่ไม่ซื้อไม่ไหวแล้วเนี่ยอันนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วพี่
เข็มกัดชัยโย
เอา
อันนี้
ข้างเรื่อยพี่
อันนี้เท่าไหร่พี่
ผมขอพี่สักพันสามพอพี่
พอเหรอพี่
พอแล้วเอาแค่
แปดร้อยไม่ได้เหรอ
ซื้อมาหนึ่งพันพี่ มีสองอันด้วย สุพรรณหงส์อันหนึ่งพี่ ว่าไปเลยพี่คู่นี้ได้เท่าไหร่
เอาเอาเอาชิ้นนี้ดีกว่าพี่
เอาพี่
ไม่เห็นนะเนี่ยเท่าไหร่พันสองแล้วกันพี่เอา
เอาพี่ลุย
นะพันสองแล้วกันพี่ขอใส่ถุงให้น้องหน่อยพี่
ได้ครับพี่
ชอบชอบตรงที่ว่าชัยโยนี่แหละพี่
แล้วนะใจโย
นะครับพี่
ขอบคุณมากครับพี่
ครับเพลงเองครับพี่ครับผมครับ ได้ได้ครับพี่ครับผมครับ ครับเพลงเองครับผมครับ
อันนี้อันนี้อะไรนะ ปูบุญปะ
อันนี้เล่นเป็นปูบุญนะไม่
เล่นปูเล่นปูบุญปะ
ใช่
ย่อย
ถ้าเป็นพ่อเฮงมันจะเป็นยันห้า อ๋อมันมันเป็นบล็อกกากนะสามพันได้ปะ
จัดไปพี่
จัดไป
แบ่งพระ
เนี่ยเป็นเป็นห้าพันเนาะ ถูกไหม
อันไหนพี่
อันนี้องค์ละพันใช่ไหม
ใช่พี่
เป็นห้าพัน
ครับผม พี่เอ๋บอกเล่นแค่สองสามร้อยเองนะพี่
จริงป่ะ
จริงพี่
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ไม่แกซื้อไปหลายองค์แล้วพี่
ห้าพัน จ่ายเลยนะ คุยกันเอาเองไปแล้วนุ่น ตึงจัด ไอ้พระใหญ่อะไร
เอา สองพันแล้วพี่
สองพันไอ้สุพรรณนะ
สุพรรณพันแปดได้ไหมครับพี่
โหหมดหลังหลังหมดเลย
อืม
พันห้าครับผม
เท่าไหร่พี่
พันห้า
จัดไป
ตอนนี้มัน drop ลงมาแล้วยอมก่อน
หมื่นห้าปะ
ไม่เอาไม่เอาไออันนี้ผมจ่ายแล้วนะ
ครับอันจ่ายแล้วพี่
อันนั้นพี่เอ๋เอาไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ไปทวงกันเอาเอง
พันห้า ห้าร้อยขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับผมครับครับเองครับผมโชคดีครับผมสวัสดีครับผม
ไหนครับพี่ชาย
นารายณ์ทรงครุฑ
สองพันห้าพี่
สองพันห้า
แต่มันแต่มันหล่อไม่เต็มแต่มันได้แดงได้ผิว
ใช่ใช่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม ผมโบหน่อยนะ ยี่สิบได้ไหม
ยี่สองครับพี่สาธิต
อ่ะยี่สิบสองครับผม เดี๋ยวไอ้เหรียญเหรียญในพระนอน
เหรียญเนี้ยน้อง น้องเอาพันเหมือนกัน
อืม
ลองดูไหมพี่
เหรียญแปดบาทแล้วกัน ได้เป็นได้เป็นสามพันเนาะ ไปจะเพ่นแล้วก้ม
พี่ชายมาไม่ยาก ขอบคุณครับพี่สาธิต
ครับเฮงๆครับผมโชคดี โชคดีครับผมกลับก่อนครับสวัสดีครับ
อันนี้สามพันพี่
อันนี้อะไรนะ
เอาสามพันพอ
ตรงนี้สามพัน ยี่สิบเจ็ดได้ไหม
ยี่แปดเดี๋ยวพี่
ยี่สิบแปดนะ
อ่า
โอเค ยี่สิบแปด
พี่โน่เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย
วางก่อนพี่ นี่เอาเอาเอาสี่พันแปดพี่ ชอบข้างหลังมันดี
สี่สิบห้าแล้วกัน
อ่าดีพี่
นะ
ได้
สี่สิบห้าแล้วกันฟอร์มดี
ความดีไม่หลังไม่กระบายด้วย
อืมครับพี่
แต่ป๊อปมีอะไรเปล่าเฮ้ย สี่พันห้าพี่เคยยึด หายหายหน่อย เปิดของ
อันนี้สี่สองได้ไหม
สี่ห้าไม่แพงนะพี่ ผมว่าบวกพี่ห้าร้อย
ตอนนี้มันจะ
เอาสี่สามแล้วกันพี่
อ่าจัดไปสี่สามครับผม
อ่าอ่า โอเค หมดแล้ว
หมดแล้วหมดสามใช่ไหมนั่นอะ
อ่ะ พี่คิดดิ
ของพี่มีอะไรผมจะมีทางบอกไม่รู้เนี่ยพี่
อันนี้มัน
ไม่เป็นไรดูไปก่อน
ไม่มีมุมอันนี้อะไรพี่
อันนี้นะครับ
นั่งขายทั้งวันขายไม่ได้
ทุนเก่าวะ
สี่พันห้าได้ไหม
อ๋อไม่ได้ ได้ครับพี่ครับครับ
ถ่ายรูปก่อนเลยพี่
สามแปดได้ไหมพี่
สี่สิบแล้วกัน ทุนพอดีเลย
มองว่า เหรอครับผม
เป็น FC
ครับผมครับพี่ ครับ ครับได้ครับ ครับ ครับเฮงๆครับพี่เฮงๆครับผมโชคดีครับผมครับสวัสดีครับ
ที่เจอก็ช่วยซื้อประจำ
เหรียญโก ให้ทุนถูกหน่อย
โก
บอกว่าแชมป์แต่ก่อนขายได้สามพันกว่า
เอ้ยแล้วพี่พี่ที่ซื้อลีลาพ่อเต๋อะที่เป็นทวาซื้อผมไปขายได้ไหม
ไอ้
เล็กๆอะเป็นเออเป็นบ้านว่านสบู่เลือดอะ
เล็กๆก็เหรอ จำไม่ได้ว่าอยู่หรือว่ายัง
เหรออ๋อไม่เป็นไรไม่ใช่ได้มาอันหนึ่งอันนั้นรู้สึกพี่ผมซื้อผมไปพันหนึ่งมั้งวันนี้จะเอาแปดร้อย
จำไม่ได้
นึกว่าขายไปได้ขายได้
จำไม่ได้เว้ย
อย่างว่าซื้อทุกวันซื้อเยอะนะจำไม่ได้หรอกผมว่าใจ
บางทีใช่ใช่บางทีก็
มึงเพอเผลอจะจำทุนไม่ได้เอาด้วยนะ
อันนี้อะไรพ่อแช่ม
อันนี้บอกว่าแชมป์ครับ
บอกพ่อแช่ม ไม่รู้มันขายได้ป่ะไม่รู้ผมก็ไม่มันขายได้กี่ตังค์ไม่รู้พี่ตอนนี้
ก็ขายที่ยี่สิบกว่า
เหรอแล้วนี่เอาพี่เอาอะไร
เอา เอายี่สิบสี่แล้วกัน
ยี่สิบสี่อ่าลองดูผมก็ไม่รู้ว่ามันขายได้ป่ะอุดหนุนไปอ่ะยี่สิบสี่ ครับพี่ ได้อันนี้เอไอ้นั่นไอ้นั่นพอเต๋อะไรแปดร้อยไงเอาเอามาก็ได้เอามาก็ได้
เอาแปดร้อยเอาเอาใช่ไหม
เอามาก็ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่
อันนี้เท่าไหร่พี่
สามสิบห้าเลยพี่
อืม อันนี้ครับ
นี่ถ้าเข้าแถวมากันหลายๆคนนี่ตังค์ไม่
เอาเท่ากันนะพี่
เรียบร้อย
พอซื้อ
คู่คู่หกสิบแล้วกัน
เอาเดี๋ยวอ่ะ
นะคู่หกสิบ
อ่า
เออเอาถุงใส่ให้พี่หน่อย
อันนี้
ได้ไหม
อันนี้อะไรเทพนม
เออ
ช่วยใส่เขาหน่อย
พวกนี้มันซื้องานนะผมว่าซื้อแรงไม่ได้นี่เท่าไหร่ครับ
ใส่กันนะ เดี๋ยวผมคิดค่าถุงค่าใส่นะไม่ไม่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ว่าอะไรแต่แล้วยังไงก็ต้องแบ่งผมบ้าง
เอาพันห้าพี่พันห้า
อันนี้หนึ่งพันแล้วกัน
เอาเดี๋ยวอ่ะ
นะผมก็ไม่รู้อ่า
เอามา ช่วยกันทำมาหากิน
นี่อะไรเจ็ดพัน
นี่ไหม
ยังอยู่เยอะเลย
เนี่ย อันเดียวได้พี่
อย่างนี้อะไรครับเนี่ย
พันห้าพี่
พันสองแล้วกัน
เย้ายวน
พันห้าไม่ได้เหรอ
เอาเฮ้ยพันสอง
ใส่ถุงมานะผมใส่ถุงมานะอย่านะ
พันห้านั่นแหละที่คิดง่ายๆ
ไม่เป็นไรเอาเอาเอาเท่านี้ก่อนก็ได้
อ่า
นี่เป็นเท่าไหร่เจ็ดพันนะ
อ่าได้เจ็ดพัน
ค่าถุงเท่าไหร่พี่
พันสองเหรอต้องเอาแล้วแหละทั้งวันนี้
ฮะค่าถุงเท่าไหร่นะห้าร้อยอ๋อ ค่าถุงห้าร้อยพี่หักไปด้วย
เจ็ด เจ็ดเป็นแปดแปดพันสอง
แปดพันสอง
แปดพันสองออกห้าร้อยเหลือจะเป็น
อันนี้พี่ไม่เอา
จะเป็นเจ็ด
ศึกเยอะอย่างเงี้ยมันอันนี้อันนี้เท่าไหร่ครับเดี๋ยว
เหรียญเก่าอ่ะเท่ายาเก่าลง
แปด เก้ามั้งเนี่ยเอ้ยแปดแปดเดี๋ยวก่อนนะ
แปด
เป็นเท่าไหร่นะ
เมื่อกี้
เก้าเก้าพันสองใช่ไหม
เก้าพันสองวะ
เอ้ยเดี๋ยวเจ็ดแปดพันสองใช่ไหม
หกพันเจ็ดพัน หกพัน
เจ็ดแปดพันสองโอ้ยโทษที
เอออ่ะสอง
ผมจ่ายเกิน <laughs> นะ
สามสี่
นับก่อน
หกเจ็ด
อันนี้เดี๋ยวผมรวมไปเลยเท่าไหร่ไม่รู้
ได้ได้ได้
เป็น
อันอันนี้อันนี้เอาด้วยใช่ไหมครับพี่จ๋า
เอาเอาเอาสามแปดนะไม่ใช่ไหมพี่
หมื่นหนึ่ง
สี่สิบซื้อซื้อมาสี่สิบจริง
เหรอ
ได้ขายเท่าทุนเลย
อ่าสี่สิบพี่อ่ะ
เออก็ไปบวชที่สองร้อยนั่นเอง
ครับพี่
เรียบร้อยครับ โอเค
ขอบคุณสำหรับผมนะครับ
เอาไหมเอานี่นี่เอาผมนะ
อ๋อ ครับพี่
ครับเมื่อกี้ลืมหัก
ขอบคุณครับผม
ครับพี่ครับครับครับ
เมื่อกี้ลืมหักค่าถุงไง
ไปโชคดีนะครับ
ขอบคุณมาก
เฮงๆครับโชคดีครับผมครับครับสวัสดีครับ
หายไวพี่หายไว
ขอบคุณมากครับพี่โชคดีครับ
เอวเอวรักษาไว้พี่
โชคดีครับเฮงๆครับ โอเคนะครับวันนี้ก็พอได้ซื้อนะครับยังไงก็ฝากติดตามที่ช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook ครับ อี พี นี้ก็ลาก่อนครับสวัสดีครับ